พากันอยู่สากใดนี่จ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจีนลำเพลิน
สอบแล้วแล้ว
อยู่สากใด
Official จ้า
รับเรียงแรกว่าได้ออกฉากจ้าถ้าออกเรียงที่สองแต่ว่าบทพนันมา
มาแล้ว
มีบ่ปีหน้าพุ่นติซั้นน่ะ ปีนี้นอนอยู่บ้านติ มันสิหลุดลงหั่นล่ะ
อุ๊ยอิหยังอ่ะ
ไม่ได้กินเยอะคนอีกละ
เฮ้ย
โอ้ยนางเอกอัน
เอามันก็ มันก็เหี่ยวลงแสบๆบางสันเอื่อย
โพดเนาะ
แต่จะพัดมาคบกับอัน
นางเอกอ๋อมแอม
เอาไอ้เข็มยางมากขึ้นลอยเหลียวลอยลงจังสิ
เอา
มายังตึงอยู่จังสิว่า
เออเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิเบานะแต่ว่าให้พี่ปันเบาจ้า
มันยังสี่อยู่เนาะ อืม
พี่ปอนน้องว่าจะบอกว่า
อิหยังวะ
พ่อเพิ่นว่าพ่อดิน่ะ
สิฟังได้พี่เข็ม ตอนพี่เข็มยังไม่มา
มันคือว่า
ฟังได้ตอนพี่เข็มท่านมามันอยู่จังสิพอเจ้ายางมาปุ๊บมันเลยแบบเอาแม่มบอกหนูเว้า
มันอยู่สิ ลุย
ให้เรื่องเมืองหนาไอ้เข็ม
นางเอกอันหมู่นี่เนาะ อยู่ดีบ่ว่าดี
เสียงอายไม่เข้า
หาแล้ว หาเรื่องอยากให้ตอด
หาหยัง
เราอยู่ดีๆ ไม่ว่าดีนางเอกพี่น้องยังมาซื่อๆก็เอานอมาโซ่กันซะเด้
ว้าย
เออ
นอหยัง
ไอเก็บยางมากโนใหม่จากสั่นเงยดีออนเตเซลง
เออแล้วแต่เขาสิดูถูกเอาดอก
เอาเขาบ่ได้ว่านั่นเขาว่าพ่อเฒ่า
นั่นแฮ่งหนักบาดนี้
ไม่ได้จะเก็บอยู่
เอากะสิเฒ่าต้องเหี่ยวเต็มเสียบลงว่าซั่น
เหี่ยวกับตัวอีหยังมันก็สิเหี่ยวแต่มันถูกน้ำ
โอ้ อืม
เออ
มือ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 โว้ย
เออมือก็เหี่ยวเด้คันมันถูกน้ำเนาะ
เออบอกเรื่องมือ
อืม
เอาที่ปาน
อืม
ป้าโธ่เดี๋ยวเดี๋ยวปันปันหัวลอยหยังมาพี่
เซอร์ด้วยเซนเซอร์
ใส่
คิดภาพออกกันนะ
แล้วก็บอกเองก็บอกเอง
พ่อก็ว่าได้ innocent ปานนั้นมันก็คิดภาพออกเนาะออมแอมว่าเนาะเอาพี่เข็มมามันขึ้นลอยลงไอ้สัตว์พะละ
ว่าอหยัง
โอ้ย
เอา
มันก็ได้เลี้ยวอยู่ตีเดียวนี้
บ่
ไอ้ายบ่ได้บอกโพดได้อีหลีเลยนี่บ่หันนี่หนูยังสักดาบกับพี่ฝ่าย
น้ำตาแตกเว้ย
ซักซัก
อยู่ สักดาบ
ซักให้อ้ายพร้อมนะ
ชักดาบ
โอ้ดาบดาบโอ้ยหัวใจสิเหี่ย
เห็นหน้าหนูตีไอ้
โอ้ย
โอ้ย
เกลียดจังสั่นกับน้องกับนุงละมุนละไม
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เบาน้องมวน
สาเหตุ มีคือหันเป็นทอนไม่แท้
เนี่ย
ที่แรกนะที่แรกตอนบ่คิดเห็นหน้าไฟอัน มันก็สิตั้งอยู่
อันนี้พี่ปันเอาทิ้งเหรอ
ใช่
พอคิดเห็นหน้าไฟแล้วก็สิเป็นมาอีกแล้ว เรามาขายตั๋วลอตเตอรี่ให้อีกแล้วมื้อก่อนนี่ก็ซื้อน้ำเหล้านี่ล่ะ
แม่เฒ่า แม่เฒ่าให้เข็มมาแล้ว
เออแม่เฒ่ามาแล้ว
แล้วก็บอกลูกสาวมาน้ำมือเนี่ย
ลูกสาวเด้แม่คือบอกมานำลูกสาวเรียนหนังสือติเอาเรียนหนังสือไหนคือว่ายี่สิบกว่าแล้ว
นี่เอาแมว เอาแมว
เรียนต่อไปเรื่อยๆตัว
อ้าว
ชิง
ต่อปริญญา
เนาะ
เออเลิศ
ตรีปริญญาโทปริญญาเอก
สวัสดีทุกท่านนะคะ
จะสิปริญญาหยังหรอจะเรียนอยู่เรื่อยๆอยู่
มาอีกแล้วแม่เฒ่าไอ้เข็ม
เอ
จ้า
พี่น้อง
อุ้ยเขาเที่ยงเลยนี่
เอาตัวใดตัวใดมา
อ
อันนี้เขาเศร้า
เหมาน้ำ
ตัวไหนมือน่ะก็ซื้อแล้วเดี๋ยวมันสิขายให้หลายตัวแท้
ของหนูได้นี่ว่าได้กินเขาเศร้า
โอ้ยสองใบเนาะว่าเหมา
สองใบเอาซัน
ป้าเราจำได้เราจำเจ้าได้
เออ
อืม
ค่ะ
เอา
เอาสองใบมันสิมัน
มาเด้อ
พากันเห็น
อุบาทแต่
จ้า
หยัง
ว่า
ข้าซันชื่อบ่
พี่น้อง
อ่า
ขายให้ผมมันเบิดภายในมื้อนั้นโลดซะนะคันจังบ่ได้มาขายดู
จะตำซั่วหน่อไม้ค่ะทุกคน ปันปันเมาของอยู่ร้านมา
เอาคือว่าเบิดถนะ
ฮะ
ร้านแม่เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกบ่มีลูกค้าก็
แต่คือว่าเบิดถนะ จังซั่นติล่ะ
ที่ล่ะ
เลยไปเหมาเพิ่นแล้วตน
เออ
กันขายเบิดว่าได้มาขาย
แล้วตนแม่เจ้าของ
เอาล่ะเอาไว้งวดหน้าจังสิซื้อ
ให้เด้
เอ็นดูมากเลย
โอ้ยหิวแล้ว
หิวหยัง
มีคนละคนหิวแล้วสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเฮ็ดเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้า
หิวจนว่าสั่นแล้ว หิวข้าวจ้ะ
เดี๋ยวจ่าเดี๋ยวจ่าเฝ้าอยู่
อะไรค่ะแม่
แม่ให้หนูฝันก่อนมื้อแรง
หนูยันหนูซื้อแล้วมันถึงแล้ววันที่หนึ่งพญเข็มสิมา
อ๋อมแอม
จ๋า
ป่น
เป็นแต่แซ่บเด้อหั่นจั่งซี้น่ะนี่
หนูจะนอนฝันอะไร
ทำไมคะ
เหมือนใน TikTok เลย
เพราะหนูฝันยังไงหนูก็ไม่เห็นเลขหรอก
ทำไม
ทำไม
ฝันเห็น
คะ
หรอ
หนูจะเห็นแต่พี่เพราะว่าพี่
แต่พี่
ว่าแล้ว
เข้าไปอยู่ในความฝันหนูทุกคืน
ฮะ เออกูยันน้องกูไหลได้วะ
มาแล้วเราต้องมาคล้องนี่ล่ะไอ้เข็ม
หนูว่าอยู่นู่น
ว่าเป็นหยังดอกล่ะ เดี๋ยวเยม่อนพระให้
อาทิตย์สองอาทิตย์มันหนีหนูหนูนอน
มุ่นมาตาย
ว้าย
ไหล
แจงแก่ตัวน้องฝันเห็นเจ้า
มุ่นพระมาอย่าง
ฝันเห็นเจ้าก็ได้
กับน้องกับนุงบละมุนเลย
อีหลี
กับน้องกับ
อ้ายหนูว่าอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์มันหนีหนูนอนไหล
มันมาไต่ยังไงนะบอกกับข่อย เป็นคนนังสั่นเนาะเจ้าวะ
นั่นล่ะไอายไปดึงหนูไว้ไอ้ยันหนูไหลตกเตียงไอ้ก็เลยไปดึงไว้ในฝัน
บ่แม่นหนูไหลไห้แหม่แบบ
ไหลให้ก็นั่นล่ะไอ้ก็เลยเข้าไปปอบหนูย่านหนูให้
เออเขาฝันเห็นเจ้าเขาไหลให้
แม่นเห็นอ้ายหนูก็ไหลไห้หนูหนูย้าน
ฮะ นั่นเห็นบ่
ไรไห้พี่
อ้าย
นี่ล่ะเขาเอิ่นว่าออซอแบบ
โอ้เอาแมนแมนอยากให้เขา
มาเด้อจ้า
อยากให้เอาใจก็เลยไปอ่อยอยู่ในความฝันซันดี
ใกล้ โอ้โอ้โอ้ แมนอยู่ดอก
อืม
แมนอยู่เอ้ย
อือ
แมนอยู่แมนอยู่ความนั่น
พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง
นั่น
ป้าก็เก่งแต่ว่าก็ถอดได้
นี
เว้ย
่
โอ้
ไป
เอา
เธอมาสอนน้องเฮ็ดเป็นตัวจีบตัวเดือนนักสิล่ะ
อัน อันปอกหน้องไม้ซื่อๆกับอวดกันบ่เดี๋ยวนี้
สอนแล้วเนาะผู้ใดสอนอุ้ย
อัน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันเดี๋ยว
พี่เข็มมานี่
ฮะ
มักแบบไหน
โอ้กูนายเด้อมาพวกนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่เด้อโอ้ย
หมายถึงกินน่ะมักแบบใดแบบนี้มัน
นี่ ก็ ก็นุ่นกับบอดโจเบิ่งอยู่ในนี่
เกี่ยวง่ายอยู่ได้นี่
ใช่จ้ะ
นี่อยู่ในนี่
สวัสดีค่ะจ้อ
ก็ครับนั่งเอกมามั่งครัวล่ะครับ
อ๋อ
เอาคือกี่ซ้อเถอะ
เอาบ่ซัวจังไดนี่
เออไปกินน้ำเด้อ
นางเอกมามั่งครัวครับผม อืม
เครียดเครียดว่าเพิ่นว่าเจ้าของเหี่ยวเต็มเสพก็เลยไปซอสอ
เว้ย
อะอะบ่เครียดเด้
เจ้าบอกเพิ่ม
บ่เครียดบ่
บ่พ่อบ่เครียดดอกเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็เขาสิว่าจั่งใดก็เขาว่าไปโลดถึงเวลาไปพิสูจน์เดี๋ยวเขาก็สิรู้เอง
โอ
นี้
ยจะพูดได้จะไปพิสูจน์เพิ่นอยู่หั่น
่
FC นะคะให้กำลังใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
จะพูดอะไรเขาจะไปพิสูจน์
จักเพิ่นสิอยากไปพิสูจน์เนาะ
เอา
เก่ากับเก่า
คอนเสิร์ต
อือ
กรุงเทพและปริมณฑล
เจ้าของไม้แห้งติฝ่าย
บ่เก่าซื่อๆเด้เอื้อย
เจ้าของไม้แห้งติฮะ
ไม่อยู่เด้อ
เจ้าของไม้แห้งติ
เอาตัวใหม่อยู่ดิ
พี่เข็มแซวเก่งว่าสั่น
ฮะ
พอยก็เกิดรุ่นเจ้ารอบหนึ่งอยู่ได้อล่ะ
FC ว่าพี่เข็ม
อุ้ยคือเอาอายุมาเล่นกันซั่นเด้
โอ้ยจะเป็นลมบ่เคยเล่นเล่นเล่นเด้อเขาเอา
ฮะ
บ่อายุมันเล่นกันบ่ได้เดะ
แท้ได้จ้ะ
บ่ได้บ่
อื้อ
แม่งมันต้องเฮ็ดจังได
เขาก็สิว่าหน้าอ้ายอ่อนแล้วก็อายุอีกล่ะ
อืม
นี่เขาเขาใด
เจ้าดาเอ้ย
เขาเจ้าของ
เฮ็ดหน้า
เดี๋ยว
เฮ็ดหน้าไป
เดี๋ยวเปล่าคันส่งบ่ได้ซักอาทิตย์หนึ่ง
อุ๊ยจักหน่อยมันก็ตั้งได้ตัวไอ้
เซเว่นกับบ่
มันแข็ง
นั่นเห็นบ่
สองสาว
ยังหูว่าไอ้ตั้งเนอ
มาแล้วอร่อยแน่นอนค่ะ
เอา
มาชิมดูค่ะ
หนูว่าส่ง
โอ้ส่งตีส่ง
ได้นะคะ
ส่งบ่ซักเนาะ
ก็ เจ้าบ่ซักสูง
เอาล่ะสิคติไทยเขามาหนาปานนี้ก็สิไทยเอง
วิกล่องไอโฟนมันนี่คืองามแท้
เฮ็ดเป็นของกินเยอะมาก
ยังวะ ของไอ้เข็ม
เป็นน้ำไก่เป็นน้ำพี่น้องสิบ่มากินน้ำ
ส่งหอดเบิดไปนี่
บ่
เมาบ่พี่ปันปัน
โอ้
กินมาเลยขันมาได้น่ะมาหา
ใส่เป็นแล้วบ่
บ่
ดีค่ะยี่สามนี่อย่าลืมเลยค่ะมาเด้อยี่สาม
หาลางเทื่อทายหมู่ก็หน้าแหลกกดตวดอยู่
บ่แลจ้ะ
เฮ้ยแต่ว่ามื้อนี้ไทย
ยายนนี้
ต้องมามาพบมาพอกัน
งามงาม
แม่นบ่
นะคะให้
เปิดฤดูกาล
หน้าเนียนพร้อมของไอ้เข็มน่ะ
เนาะ
อุ๊ยนางเอกสิไป
ผู้ใดปรับกล้องให้เราบุ
อะไรอ้าย
ไปถามแล้วก็บอกว่าเราบ่ได้ปรับ
เอา
หนูจะไปล้างบักทัว
บักถั่วเอ้าบักถั่วหยังคือเป็นแนวนี้
พี่ปันบอกว่าเป็นบักทัวอะไรนะ
ตัวเซียนจ้า
ถั่วหยังเกาะ
เพิ่นไปล้างบักทั่วก็สินำเพิ่นคักเนาะ
ไปทงไปทาไม่ได้เตรียมยังไปเตรียมแต่แบบ
อืม
อุ๊ยอุ๊ยน้ำกระเด็นใส่มือ
ไป
โอ๊
เปียก
ย
มืออ้ายก็เลยเปียกนำเลย
นางเอกตะวันนาเปิดแค่ไหนกับมีอยู่สาม
คือว่าล้างให้เพิ่นโลดก็กระเทินหายนั่น
คนเออหาคนกับไป
เอา
ให้เพิ่นล้างเฮ็ดหยัง
อ้ายก็ล้างให้เพิ่นดูอยู่เดะล่ะเนาะ
ล้างหยัง
โอ๊ยถามแบบนี้อ้ายก็ตอบบ่ถูกตั่วจ้า
อุ้ยอยากตำส้มต
พี่น้องกำลังพากันเตรียมสิเฮ็ดแนว
แหน่ตำบักหุ่งบ่ได้เดะล่ะ
ตำหยัง
ฮะ
ต้องตำหยัง
เชฟไฟกับเชฟออมแอมทำการ
ตำอ้าย ไว้จะแม่นส่งเนาะ
ผ่าพิสูจน์ ถอด
จะแม่นอยาก
สลู
จะแม่น
คิดดีไม่
ดถอด
มาเป็น
ได้เลยนะ
อื
สแควร์รูท ถอดสแควร์รูท
ม
มันหยังอีก
ของ
ำผัดสลุด
หน่อไม้เรียบร้อยแล้ว
ถอดตัดสรู้
ส่วนนางเอกปันปันเป็นผู้ซอย
พี่ปานให้หนูตำพริกรอเลยไหม
สายสร้อยด้วยนี่
เออซอยทีทีเถาซอยทีที
ตำรอเลยคนปรุงคือน้อง
โอ้ย
เอาพริกซอย
จิน
เอาพริกอะไรคะ
ทีทีเถาซอยทีเถา
เอา
น้องจินจัดการลูก
ซอยทีทีซอยทีที
ไปถอดออกทำไมไอ้
เอากันกันเถากัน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 
ไปถอดทิ้งดู
ยังนั่น
ชอบปันปันออกแอมถือหวยสิเฮ็ดมาไล่ให้สองคน
ตีน้ำไปเอา
ป้าพี่ปัน
เอาน่ารักจังเลยขอบคุณ
เอาเอาแม่เอาแม่
เอามุเจ้ามาสิเลือกปฏิบัติแต่นั่งน้ำกัน
ค่ะ สาธุ
เฮ้
ตักค่ะ
ยๆๆๆๆนางเอกนางเอกเสียงเงียมเสียงเงียมแหน่
เออ
เอาโอ้โอ้โอ้
เอออย่าลืมตัวอ้ายถ่ายอยู่อ้ายถ่ายอยู่
โอ้ลืมตัว
เอออย่าลืมตัวอย่าลืมตัว
กับว่าเรื่องนี่แหละน้อง
พี่เขาไม่ได้คิดพอเจ้าแจ็คเม็ดวังหนึ่งนี่
คือ
ขอให้ถือหวยด้วยค่ะงวดนี้ด้วยค่ะ
นั่น
ขอบ
สาธุบ้านคนเมืองสี่ร้อยกว่าผลเด้อนั่นนะ
สา ธุ สาธุ สาธุค่ะ
อ้าวมันบ่ได้นี่ก็ยังมาเห็น
เอาโอ
โอ้
โทรศัพท์หมู่
้ย
ยข่อยละตกใจ
ซื่อๆอะ
ตื่นเหมิดอะโลด
หน่อยแท้
เออ
เว้ย
เปรี้ยวป๊อกตัวนี้
อืมบ่แม่น
สมปอก
เออสมป๊อกสมป๊อก
อืมเอา
มาตำบักพริกบัดนี้เฮา
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้สมปอก อันนี้สาสมยัง
สมสม
กินสมสมตาเลย
อืมกินมันสม
สมคืนตา
อืม อุ๊ยนางเอกติดตามบอกพี
ได้ยินบ่นี่เนาะคิดหอดได้ว่ะ
่ อุ๊ยใส่กูพร้อม
ใส่
ใส่
สมเพื่อนบอสสะอ่อนเขาดีไร
ใส่เลย เออใส่เลย
พลาดแล้วพลาด
ฝากฝากให้นำเด้อไอ้ฝากให้นำเอ่อคอมอ่านคอม
เออเอา
นี่
เมนต์ให้นำ
เออเอา
แล้วก็จะล้างหน่อไม้ก่อน
พระเอกเข็มโดนนางเอกออมแอมแกงแล้วหนึ่งแม่
อุ้ยเราเอาเอาพริกอะไรครับ
พริกพริกแห้งแล้วก็พริกสดผสมกันค่ะ
พริกแห้ง พริกแห้งเดี๋ยวมา
จะมันจะเพิ่มความเผ็ดแล้วหอม
นี่ไง พริกอ่ะเนี่ย
ฮะ
เอาพริกอีหยัง
ลูกนึงอ่ะ
กลัวเบาบา
เออเออ
โอ้ย
เออเอาขึ้นมาตำให้ปลากินแน่นี่
เอาล่ะค่ะพี่น้องอ๋อ
ห่วยห่วย
นี่นี่มาพี่แหงมาพี่แหง
ห่วย อีหยังอะ
อีหยัง
มียูทูบเบอร์ใหญ่มาแล้ว
ใหญ่อีหลี
ฮะ
ใหญ่อีหลี
ใหญ่โอ้ยอย่าว่าน้อง
อันจีนมาบอกน้องน้ำแข็งมาเบิ่งร้านเพชรบอส
น้องน่ารักนะ
โอเคเดี๋ยวพอกันคลิป
ว้าว
เอาแม่อีหล่ะ
หน้าค่ะพี่น้อง
ตายเกียนสิกินน้ำบ่ได้
คลิปนี้ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใส่ใส่อะไรกับว่าต้องตำแหลก
ใส่หลายๆหลายใส่เบิดนั่น
ช่องน้องจินลําเพลิน Official ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืม
ถ้าตำไม่แหลก
โอเคเป็นคนที่กินเผ็ด
เข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจน้องจินหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เอามือใส่หน้ากล้องนะกล้องหลังมันม่วน
พอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี
ต้องบอกเสียได้ดี
หรือว่าจะเช็ดใจอ้าย
จ้า